พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบเอ็ดพระสูตรที่หก ปาสาทิกสูตร สูตรว่าด้วยพระธรรมเทศนาที่น่าเลื่อมใส พระผู้มีพระภาคประทับในปราสาทของเจ้าสักยะผู้เชี่ยวชาญในวิชาธนู ครั้งนั้นนิครนถนาตบุตรคือเจ้าลัทธิคนหนึ่งของศาสนานิครนหรือศาสนาเชน ถึงแก่กรรมที่กรุงปาวา พวกนิครนเกิดแตกกันเป็นสองฝ่ายทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง พระจุนทะซึ่งเป็นน้องชายของพระสารีบุตร จำพรรษาใกล้กรุงปาวาจนตลอดพรรษาแล้วก็ไปหาพระอานนท์ณสามคาม ไหว้พระอานนท์แล้วเล่าความให้ฟัง พระอานนท์จึงชวนพระจุนทะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกราบทูลให้ทรงทราบ สำหรับพระจุนทะนี้ในสำนวนบาลีเรียกเป็นสามเณรจุนทะเป็นคำเรียกติดปากมาจากสมัยที่ท่านเป็นสามเณรนั่นเอง ศาสดาหลักธรรมสาวก พระผู้มีพระภาคจึงตรัสถึงศาสดาหลักธรรมคำสอนและสาวก แบ่งออกเป็นประเภทดังนี้ หนึ่ง ศาสดาไม่ดีหลักธรรมไม่ดีสาวกไม่ดี ก็เป็นที่ติเตียนทั้งสามฝ่ายใครปฏิบัติตามก็ประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก สอง ศาสดาไม่ดีหลักธรรมไม่ดี แม้สาวกจะดีคือปฏิบัติตามก็เป็นที่ติเตียนทั้งสามฝ่ายใครทำความเพียรตามก็ประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก สาม ศาสดาดีหลักธรรมดีสาวกไม่ดี ศาสดาและหลักธรรมย่อมได้รับสรรเสริญแต่สาวกถูกติเตียน ใครปฏิบัติตามก็ได้ประสบบุญเป็นอันมาก สี่ ศาสดาดีหลักธรรมดีสาวกดี ย่อมได้รับสรรเสริญทั้งสามฝ่ายใครทำความเพียรตามก็ได้ประสบบุญเป็นอันมาก ห้า ศาสดาดีหลักธรรมดีสาวกไม่เข้าใจเนื้อความแห่งธรรมะแจ่มแจ้ง เมื่อศาสดาตายแล้วสาวกก็เดือดร้อนภายหลัง หก ศาสดาดีหลักธรรมดี สาวกเข้าใจเนื้อความแห่งธรรมะแจ่มแจ้ง เมื่อศาสดาตายแล้วสาวกก็ไม่เดือดร้อนภายหลัง พรหมจรรย์บริบูรณ์หรือไม่ ตรัสต่อไปอีกว่าพรหมจรรย์ที่ประกอบด้วยองค์เหล่านี้แล้ว หนึ่ง แต่ถ้าศาสดาไม่ใช่เป็นเถระผู้รู้เห็นเหตุการณ์มานานบวชนาน ก็ยังชื่อว่าบกพร่องในข้อนี้ ถ้าศาสดาเป็นเถระเป็นต้นจึงชื่อว่าบริบูรณ์ในข้อนี้ สอง ถ้าศาสดาเป็นเถระเป็นต้น แต่ภิกษุผู้เป็นสาวกชั้นเถระไม่ฉลาดอาจหาญไม่บรรลุธรรมอันเกษมไม่สามารถจะบอกเล่าว่าสัทธรรมย่ำยีปรับวาดคือข้อกล่าวหาของผู้อื่น ก็ยังชื่อว่าบกพร่องในข้อนี้ ถ้าสาวกชั้นเถระเป็นผู้ฉลาดอาจหาญเป็นต้น จึงชื่อว่าบริบูรณ์ในข้อนี้ สาม ถ้าศาสดาและสาวกชั้นเถระเข้าลักษณะที่ดีแต่ภิกษุผู้เป็นสาวกชั้นกลางยังไม่ดีเหมือนชั้นเถระ ก็ยังชื่อว่าบกพร่องในข้อนี้ โดยในนี้กินความถึงภิกษุผู้เป็นสาวกที่บวชใหม่ นางภิกษุณีผู้เป็นสาวิกาชั้นเถระชั้นกลางผู้บวชใหม่ อุบาสกผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้บริโภคกาม อุบาสิกาผู้ประพฤติพรหมจรรย์ผู้บริโภคกาม ถ้ายังไม่ดีสมบูรณ์พรหมจรรย์ก็ยังไม่สมบูรณ์ ต่อเมื่อดีสมบูรณ์พรหมจรรย์จึงชื่อว่าสมบูรณ์ สำหรับข้อนี้มีข้อน่าสังเกตในที่นี้คือคำว่าอุบาสกอุบาสิกา หรือสาวกฝ่ายคฤหัสถ์นั้นมีทั้งสองประเภท คือประเภทถือพรหมจรรย์และประเภทครองเรือนธรรมดา สี่ ครั้นแล้วตรัสถึงพระองค์พระธรรมคำสั่งสอนและพระสาวกทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ว่ามีคุณลักษณะสมบูรณ์พรหมจรรย์จึงชื่อว่าสมบูรณ์ ห้า ตรัสถึงพระองค์และพระสงฆ์ว่าถึงความเป็นผู้เลิศด้วยลาภยศ แล้วตรัสถึงคำของอุทกดาบสรามบุตรที่ว่าเห็นอยู่แต่ไม่เห็น ซึ่งไขความว่าเห็นใบมีดโกนที่ลับดีแล้วแต่ไม่เห็นคมมีดโกนดังนี้ ว่าเป็นภาษิตไร้ประโยชน์ ที่ถูกควรจะหมายถึงไม่เห็นพรหมจรรย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์และประกาศดีแล้วจึงจะชื่อว่ากล่าวชอบ ตรัสแนะให้จัดระเบียบหรือสังคายนาพระธรรม ตรัสแนะพระจุนทะให้เทียบเคียงธรรมะที่ทรงแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง พึงสังคายนา พึงวิจารณ์อัตถะกับอัตถะ พยัญชนะกับพยัญชนะ เพื่อให้พรหมจรรย์ตั้งอยู่ยั่งยืน เป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ แล้วทรงชี้แจงว่า ธรรมะที่ทรงแสดงด้วยปัญญาอันยิ่ง มีสติปัฏฐานสี่เป็นต้น มีมรรคมีองค์แปดเป็นที่สุด ที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม คือธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งปัญญาตรัสรู้ รวม สามสิบเจ็ด ประการ ตรัสแนะลักษณะสอบสวนพระธรรม ตรัสแนะให้ศึกษาพระธรรมทั้ง สามสิบเจ็ด ประการเหล่านั้นโดยพร้อมเพรียงไม่วิวาทกัน แล้วตรัสแนะวิธีสอบสวนพระธรรมเมื่อพระสงฆ์พรหมจารีกล่าวธรรม หนึ่ง ถ้ารู้สึกว่าถือเอาอัตถะผิด ยกพยัญชนะผิด ก็ไม่พึงเห็นด้วย คืออภินันท์หรือคัดค้าน พึงกล่าวกับเธอว่า พยัญชนะนี้กับพยัญชนะอีกอันหนึ่งของอัตถะนี้และอัตถะนี้ กับอัตถะอีกอันหนึ่งของพยัญชนะนี้ อย่างไหนจะชอบด้วยอุบายกว่ากัน ถ้าผู้กล่าวธรรมกล่าวว่า พยัญชนะนี้อัตถะชอบด้วยอุบายกว่า ก็ไม่พึงยกย่องหรือคัดค้าน พึงกำหนดหมายให้ดีเพื่อพิจารณาอัตถะและพยัญชนะนั้นๆคำว่าพยัญชนะหมายถึงตัวอักษรหรือถ้อยคำ อัตถะหมายถึงความหมายของตัวอักษรหรือถ้อยคำ สอง ถ้ารู้สึกว่าถือเอาอัตถะผิด ยกพยัญชนะถูก ก็พึงสอบถามอัตถะของพยัญชนะสองฝ่าย ว่าอันไหนจะชอบด้วยอุบายกว่ากัน แล้วพิจารณาเหมือนข้อหนึ่ง สาม ถ้ารู้สึกว่าถือเอาอัตถะถูก ยกพยัญชนะผิด ก็พึงสอบถามพยัญชนะสองฝ่ายของอัตถะนี้ ว่าอันไหนจะชอบด้วยอุบายกว่ากัน แล้วพิจารณาเหมือนข้อหนึ่ง สี่ ถ้ารู้สึกว่าถือเอาอัตถะถูก ยกพยัญชนะถูก ก็พึงอนุโมทนา อาสวะปัจจุบันกับอนาคต แล้วตรัสว่าไม่ได้ทรงแสดงธรรมเพื่อให้สำรวมอาสวะคือกิเลสที่ดองสันดานที่เป็นปัจจุบัน หรือเพื่อให้ทำลายอาสวะที่เป็นอนาคตอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่เพื่อทั้งสองอย่าง แล้วทรงแสดงการที่อนุญาตปัจจัยสี่ว่าเพื่อบำบัดร้อนหนาวและเพื่อพอยังชีวิตให้เป็นไปเป็นต้น ตรัสแนะข้อโต้ตอบกับเจ้าลัทธิอื่น ถ้านักบวชลัทธิอื่นกล่าวหาว่าสมณสักยบุตรประกอบตนให้ชุ่มด้วยความสุข พึงถามว่าประกอบแบบไหนเพราะมีอยู่มากด้วยกัน คือบางคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดปดบำเรอตนด้วยกามคุณ อย่างนี้ชื่อว่าประกอบตนให้ชุ่มด้วยความสุขแบบชาวบ้านซึ่งไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ถ้านักบวชลัทธิอื่นกล่าวหาว่าสมณะสักยบุตรประกอบตนให้ชุ่มด้วยความสุขสี่อย่างดังที่กล่าวในข้อที่หนึ่ง ก็พึงปฏิเสธว่าไม่เป็นจริง แล้วทรงแสดงการประกอบตนให้ชุ่มด้วยความสุขที่เป็นไปเพื่อนิพพานว่า ได้แก่ความสุขในฌานสี่ ถ้านักบวชลัทธิอื่นกล่าวว่า สมณะสักยบุตรประกอบตนให้ชุ่มด้วยความสุขสี่อย่างนี้ ก็พึงรับรองว่ากล่าวถูกต้อง ถ้านักบวชลัทธิอื่นถามถึงผลและอานิสงส์คือผลดีที่ผู้ประกอบตนให้ชุ่มด้วยความสุขในฌานสี่จะพึงหวังได้ ก็พึงตอบว่ามีสี่อย่าง คือหนึ่งเป็นพระโสดาบันจะได้ตรัสรู้ต่อไปเพราะสิ้นสังโยชน์สาม สองเป็นพระสกทาคามีผู้จะกลับมาเกิดเพียงครั้งเดียวเพราะสิ้นสังโยชน์สามและทำราคะโทสะโมหะให้น้อยลง สามเป็นพระอนาคามีผู้ไม่กลับมาเกิดเพราะสิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งห้า สี่ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะสิ้นอาสวะอยู่ในปัจจุบันคือเป็นพระอรหันต์ นักบวชลัทธิอื่นกล่าวหาว่าสมณสักยบุตรมีธรรมอันไม่ตั้งมั่น พึงชี้แจงว่า ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแก่สาวกไม่ให้ก้าวล่วงจนตลอดชีวิตมีอยู่ คือภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะแล้วย่อมไม่ควรก้าวล่วงฐานะเก้าอย่างจนตลอดชีวิต คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์โดยจงใจ สอง ไม่ลักทรัพย์ สาม ไม่เสพเมถุน สี่ ไม่พูดปดทั้งที่รู้ ห้า ไม่สะสมอาหารบริโภคเหมือนคนที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่เรือนคลัง หก ไม่ลำเอียงเพราะชอบ เจ็ด ไม่ลำเอียงเพราะชัง แปด ไม่ลำเอียงเพราะหลง เก้า ไม่ลำเอียงเพราะกลัว นักบวชลัทธิอื่นอาจกล่าวหาว่าพระสมณะโคดมบัญญัติญาณทัศนะ คือความเห็นด้วยญาณอันไม่มีขอบเขตปรารภระยะกาลนานไกลอันเป็นอดีตไม่ปรากฏระยะกาลนานไกลอันเป็นอนาคตเพราะเป็นผู้เขลา พึงชี้แจงว่า ญาณยังรู้ความเป็นไปในชาติก่อนปรารภอดีตกาลนานไกลของพระตถาคตมีอยู่ ปรารถนาจะระลึกเท่าใดก็ระลึกได้เท่านั้น ส่วนญาณที่เกิดจากปัญญาตรัสรู้ที่ปรารภอนาคตกาลนานไกล ย่อมเกิดขึ้นแก่พระตถาคตว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่มีการเกิดอีก อดีตอนาคตปัจจุบันที่ไม่มีจริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์ตถาคตก็ไม่พยากรณ์ อดีตอนาคตปัจจุบันที่จริงแท้แต่ไม่มีประโยชน์ตถาคตก็ไม่พยากรณ์ อดีตอนาคตปัจจุบันที่จริงแท้มีประโยชน์ตถาคตย่อมรู้การที่จะตอบปัญหานั้นในเรื่องนั้น ตถาคตเป็นผู้กล่าวให้เหมาะแก่การกล่าวความจริงกล่าวสิ่งที่เป็นจริง กล่าวสิ่งมีประโยชน์กล่าวเป็นธรรมกล่าวเป็นวินัย ในธรรมที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบัน ฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต ตถาคตตรัสรู้โดยชอบสิ่งซึ่งโลกพร้อมทั้งเทวดามารพรหมสมณพราหมณ์ได้รู้แจ้งด้วยอายตนะ ได้บรรลุได้แสวงหาได้ตรองถึงแล้ว ฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต ตถาคตตรัสแสดงถึงสิ่งใดในระหว่างที่ตรัสรู้จนถึงปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ สิ่งนั้นย่อมเป็นอย่างนั้นทั้งหมดไม่เป็นอย่างอื่น ฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต ตถาคตพูดได้อย่างใดทำได้อย่างนั้น ทำได้อย่างใดพูดได้อย่างนั้น ฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต ตถาคตเป็นใหญ่ไม่มีใครครอบงำได้รู้เห็นตามเป็นจริงเป็นผู้มีอำนาจโดยคุณธรรม ฉะนั้นจึงเรียกว่าตถาคต ถ้านักบวชลัทธิอื่นถามว่าสัตว์ตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดหรือว่าทั้งเกิดทั้งไม่เกิด หรือว่าเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ พึงตอบว่า ข้อนั้นพระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ ถ้านักบวชลัทธิอื่นถามว่าเหตุไฉนพระผู้มีพระภาคจึงไม่ทรงพยากรณ์ข้อนั้น พึงตอบว่า เพราะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ประกอบด้วยธรรมไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ถ้าถามว่าอะไรเล่าที่ทรงพยากรณ์ พึงตอบว่า ทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หรือที่รวมเรียกว่าอริยสัจสี่ ถ้าถามว่าเหตุไฉนพระผู้มีพระภาคจึงทรงพยากรณ์เรื่องอริยสัจสี่นั้น พึงตอบว่าเพราะประกอบด้วยประโยชน์ประกอบด้วยธรรมเป็นไปเพื่อนิพพาน ไม่ทรงอนุมัติทิฏฐิต่างๆเพราะเหตุไร ทรงแสดงว่าเรื่องที่ควรพยากรณ์ก็ทรงพยากรณ์ไม่ควรพยากรณ์จะทรงพยากรณ์ทำไม ทรงแสดงทั้งทิฏฐิที่ปรารภที่สุดเบื้องต้น ทั้งทิฏฐิที่ปรารภที่สุดเบื้องปลาย แล้วตรัสว่าไม่ทรงอนุมัติตามคำกล่าวของสมณพราหมณ์เหล่านั้น เพราะที่ยืนยันลงไปอย่างนั้นยังมีสัตว์ประเภทอื่นอีกที่เป็นอย่างอื่น แล้วทรงแสดงสติปัฏฐานคือการตั้งสติสี่อย่างว่าเพื่อละเพื่อก้าวล่วงทิฏฐิทั้งสองประเภทนั้น พระอุปทานะยืนถวายอยู่งานพัดณเบื้องพระปริสดางพระพุทธเจ้า กราบทูลสรรเสริญพระธรรมเทศนาว่า น่าอัศจรรย์น่าเลื่อมใสคือปาสาธิกะ พระผู้มีพระภาค จึงตรัสให้เรียกชื่อธรรมปริยายนี้ว่าปาสาธิกะ